โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาลงด่านหุ่นเหล็กสามนะครับมาหาปืนบัคยิงไวกันนะครับอ่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วนะครับ ว่าปืนบัคยิงไวคือปืนอะไรนะครับ ก็ไอ้ปืนสามร้อยนัดสีน้ำส้มนั่นแหละนะครับที่เห็นหลายๆคลิปแล้วครับ ก็หาจากด่านนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเทคนิคการผ่านด่านนี้แบบง่ายๆนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องหลบไอ้สายตาบอสให้ได้ก่อนนะครับไอ้หลอดสีแดงๆนะ แต่ถ้าใครวิ่งไวก็วิ่งไปเลยนะครับ นี่ เดี๋ยววิ่งตัดหน้าบอสให้ดูนะครับ นี่นะครับ อ่าอันนี้คือวิ่งไวก็สามารถวิ่งได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครวิ่งช้านะครับ อย่าทำแบบนี้นะ ตายได้เลยนะครับ ไป พอตัวนี้หันหลังก็ จ้วงมาหนึ่งทีละกันนะครับ แวะฟันสักหน่อยนะครับ โดดมาตรงนี้เลยครับ โอเค สวยครับ ผ่านแบบสบายๆนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งรีบขึ้นลิฟต์นะครับ ให้เราโยนปืนทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็สับเป็นปืนบอมมานะครับ ถามว่าเอามาทำอะไรนะครับ เอามาบักระเบิด เจ ดี นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถือปืนสักครู่นะครับ ให้ skill ข้างล่างนะครับ มันเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า วินะครับ อ่า แล้วก็โยน bomb ทิ้งไปได้เลยนะ โอเคครับ เพียงเท่านี้ระเบิด เจ ดี ก็จะไม่จำกัดแล้วนะครับ มาลองใช้การูด้ายิงดูนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ การูด้าด่านนี้นะครับ มัน bug damage นะครับ คือแรงสัสๆเลยนะ เหมือนโปรเลยนะครับ ลงคนเดียวก็สามารถผ่านได้สบายๆนะครับ แต่ว่าต้องเป็นปืนการูด้านะ ปืนตัวอื่นผมไม่แนะนำนะครับ มา คือถ้าลงสี่คนก็ประมาณห้านาทีก็ผ่านแล้วมั้งนะครับ หรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ มาครับ ลองที่บอสด่านแรกเลยนะครับ โอเค ขึ้นมาตรงนี้ มันมาแล้ว มันมาแล้วนะครับ บอสตัวนี้หลบ skill มันดีๆนะครับ อ่าปาระเบิดเจดีแล้วก็อัดไปก่อนนะครับ โอเค อย่าลืมดูเลือดด้วยนะ นะครับ เวลายิงผมชอบลืมดูเลือดนะครับ ผมเลยตายบ่อยนะ มาดิ ถ้ารู้ว่าระเบิดเจดีมันหมดแล้วก็ปาไปใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ลงด่านนี้นะครับ โอเค ใกล้ตายแล้วนะครับ มา อัดเลยนะครับ ตายแน่นอนนะครับ ไม่รอดนะครับ โอ้กระสุนหมด reload ด้วยนะครับ อยู่ไกลๆไว้นะ เดี๋ยวตายนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตายครับ กด E นะครับ เพื่อเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นไปชั้นต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ บอสตัวแรกผมเคลียร์ไปเนี่ย ผมถ่ายไปแค่สองนาทีนะครับ ก็คือเคลียร์บอสตัวแรกเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวมั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค อันนี้ใช้คาถาหมุนไปก็ได้นะ ถ้าใครขี้เกียจยิงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ พยายามเคลียร์พวกมอนให้ได้เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันก็ส่งผลต่อ item ที่มัน drop ให้เราด้วยนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วตอนนี้คือการูด้ามันเหมือนจะแจกผู้เล่นใหม่ด้วยมั้งนะครับ หรือว่าผู้เล่นเก่าก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่คือมันแจกอยู่ช่วงหนึ่งอะนะครับไปรับมาก็เอามาลงด่านนี้ได้นะครับ มาหาฟาร์มของเพิ่มนะครับ ด่านนี้ต้องของดีอยู่นะเออนะครับลองไปรับมาฟาร์มได้นะครับ โอเค บอสอันนี้อยู่ไหนอยู่นี่นะ ก็อัดไปเลยครับ เฮ้ยเหี้ยโดนอะไรวะเนี่ย โอเคท่านี้ให้เรานั่งนะครับถ้ามันหมุนอย่างนี้คือเราต้องนั่งนะครับ ถ้ายืนมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูครับ อ่ายืนมันก็จะเด้งแบบนี้นะครับต้องนั่งนะโอเคอันนี้คือลองให้ดูนะ นะครับ ปึ้ม อัดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหลอดแรกหมดไปแล้วครับหลอดสองก็กำลังจะตามไปนะ นะ ป้อมแตกป้อมแตก สวยครับ เฮ้ยอะไรอะป้อมมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮียโดนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งเจนหนุ่ม ผมโดนผมโดนใบครับ โอเค เคลียร์บอลไปเลยก็ได้นะครับเอ้ยเคลียร์บอสไปเลยก็ได้นะครับ บอลด่านนี้มันไม่ค่อยจำเป็นอะนะครับ โอเคเคลียร์แล้วรีบๆผ่านไปด่านต่อไปดีกว่านะครับ ตายไหมตายไหมเออตายนะครับ โอ้โหมันยิงไม่หยุดเลยว่ะ เอามา บอสมึงตายแล้วยิงไม่หยุดเลยเฮ้ย เอายิงไม่โดนด้วย โอเคครับ ใช้คาถาเป่าไป นะครับ ตายหนึ่งปะเนี่ย โอเคนะครับก็ใช้คาถาไปเลยก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ คาถา แปดจุดห้า นะครับลงด่านนี้ค่อนข้างโกงนะ คือปล่อยตามรูนี่คือตายหมดแน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยอ่ะปล่อยไป นะครับ เอาให้หมดเอาให้หมดนะครับ โอเคครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบอสคิงคองปะนี่ไงนะครับ โอเค น่าจะไม่ถึกมากมั้ง โอเคแค่เราต้องระวังท่าถูกพื้นมันนะครับตัวนี้ โอเคมาเด มาเดมาเดมาเดหนุ่ม เนี่ยท่านี้ก็ระวังนะครับตอนนี้มันโดดขึ้นไปนะ โอเคครับ อัดไปเลยนะครับ นี่นี่ไอ้เชี่ยอยู่ไกลขนาดนี้ไม่ยังโดนอีกเหรอวะ โอ้โหแล้วระเบิดเจดีผมหายเลยนะครับ โอ้โหผมคิดว่ามันจะไม่โดนไงนะครับหลบไกลมากเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห มันต้องหลบตรงไหนวะเนี่ยมันถึงจะรอดเนี่ยฮะ โอเคมา โหดนักนะครับเดี๋ยวอยู่ตรงกลางให้แม่งทุบแม่งเลยนะครับดูนี่แม่งจะตายไหมอ่ะ นะครับ อ่ะว้ามาแล้วครับล่าสุดนะครับ โอเค มาดี โอเคมันพุ่งชนเรานะครับไม่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับเฮ้ยปืนหายปืน drop ปืน drop โอ้ยยังพุ่งอยู่นั่นแหละนะครับปืนผมอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้า ปืนอยู่ไหน ปืนอยู่นี่โอ้โหยิงเก็บปืนไม่ได้ โอเคครับอ้อมมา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 สวยได้ปืนแล้วนะครับ อัดไปนะครับ แม่งพุ่งอยู่นั่นแหละนะครับ มาดิ หายไปแล้วนะครับ โอเค ข้างบน ข้างบน ข้างบนนะครับ โอเค มา ปีนไป ปีนไปทำไม ลงมานี่ ลงมาคุยกันนะครับ ตอนนี้บอสเลือดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โอเค ตายไม่รอดนะครับ ท่านี้มันหลบไม่ได้เว้ยนะครับ ตายแล้วครับ เรียบร้อยครับ ไปด่านต่อไปเลยแล้วกันนะครับ เสียเวลานะครับ โอเค บักระเบิดเจดีก่อนนะครับ เออ ก็ผ่านไปอย่างง่ายดายนะครับ บอสตัวที่สองนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าด่านนี้มันลงคนเดียวได้นะครับ สบายชิวๆเลย โอเค ใช้คาถา แปดจุดห้า เคลียร์นะครับ ปึ๊บ ยิงไม่ทันว่ะ โอเค ตายครับ มาครับ ด่านสุดท้ายแล้วครับ ด่านสุดท้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นบอส อ่า เครื่องยานนะครับ บอสตัวนี้นะครับ เหมือนจะโหดนะครับ แต่ก็ไม่โหดนะครับ งงไหม นะครับ น่าจะไม่งงนะครับ เออ เหมือนมันจะโหดอะ แต่มันก็ไม่ได้โหดอะไรนะครับ โอเค นี้แล้วก็ใช้ อ่า คาถาดักตรงนี้นะครับ อันนึงนะครับ แล้วก็ระเบิดเจดีปาไปทางนี้นะครับ เอาปืนยิงดีกว่า ปืนยิงน่าจะเร็วกว่า เออ ระเบิดเจดีดูมันแลเบาไปอะนะครับ สวย นี่ก็วางไว้ดักเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ ตาย โอเค ก็อันนี้ต่อเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะวางดักไว้ทางใดทางหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ยิงเอา นะครับ แม่งไอ้มีเรามีคาถาเหมือนเราลงสองคนนะครับ เออ มันลงง่ายมากนะครับ สวย อ่า รอบนี้เราดักทางขวามากนะครับ แล้วก็มียิงทางซ้ายเนาะ มาดิ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ หมดยัง วางไว้ก่อนนะครับ อ่ะ สวย นะครับ น่าจะยังไม่หมดมั้งนะครับ มีกี่รอบก็ไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มาดิ ตาย สวยครับ โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ ระเบิดเจดีพร้อมนะครับ ตอนนี้นะครับ รอดูนะครับ ว่าบอสมันจะตายไหมนะครับ ตอนนี้ลงคนเดียวถ่ายไปประมาณแปดนาทีนะครับ โอเค บอสมาแล้วครับ อ่า ลัมเบลเลอร์เทอร์นะครับ โดนคนคนเดียวยิง เป็นไปได้ไงครับพี่ <laughs> ถ้านึกถึงความเป็นจริงอ่ะ คนน่าจะตายห่าไปแล้วนะครับ ในนี้ก็คือมันในเกมไงนะครับ โอเคระเบิดเจดีไปนะครับ แล้วก็อัดไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยิงตามเสาเนี่ย ยิงเสาเครื่องนะครับ ไม่ใช่เสาดิ ป้อมปืนนะครับ เนี่ย เออ ป้อมปืนเนี่ย นะครับ อัดไปเลยนะครับ โอเค แตกครับ ยังเหลืออีกสอง เหลืออีกสองครับผม นิดนึง แล้วก็ โอ้ย เหี้ยตาย โอ้โห บักเกดีผมหายอีกแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวยิงสดๆเอาก็ได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ยานก็เปลี่ยนร่างแล้วนะครับ อันนี้เราก็แค่ยิงยานปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ยิงไปเลยปกติเลยนะครับ มาดิ โอเค อัดไปเลยนะครับ ไม่ต้องบักระเบิดเจดีแล้วนะครับ ปืนมันค่อนข้างแรงนะ เอาอยู่อยู่แล้วนะครับ อัดไปเลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ reload กระสุนแล้วก็ระเบิดเจดีไปลูกหนึ่ง โอเค ผมมันโดนไหมเนี่ย โดนอยู่ โดนอยู่นะครับ โอเค ได้เป็นเข้าพันห้านะครับ เรียบร้อยครับ แตกครับ โอเคครับ ก็ easy แบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปเปิดของให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันได้อะไรบ้างเนาะ สำหรับด่านหุ่นเหล็กสามนะครับ ไป โอเคนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับ แล้วก็มารับกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับ รับมาเลยนะครับ ปึ๊บ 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 โอ้ย ได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเค ก็เปิดทีละกล่องนะครับ กล่องที่ผมอยากได้คือหาปืนยิงเร็วนะครับ เอ้ย ได้เลยว่ะกล่องแรกนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ กล่องสองได้อะไร ไม่ได้อีกเหรอ สามอ่ะ ได้มีดนะครับ สี่ได้ปืนลูกซองนะครับ ห้าได้ลูกซองเหมือนเดิมนะครับ มีอีกปะ มีอีกเยอะเลยนะครับ โอ้โห รับไม้หมดก่อนนะครับ ได้ปืนเหมือนเดิมนะครับ เปิดอีกทีหนึ่งได้มีดนะครับ ไปทีหนึ่งได้ระเบิดนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็คือได้ปืนมาแล้วนะครับ ปืนที่ผมอยากได้ก็คือปืนตัวนี้นะครับ ก็เวลาเราเอาไปยิงพวกอะไรเงี้ยมันจะยิงเร็วนะครับ โอเคครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ